สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูนะครับผักที่ปลูกไว้นะครับในสวนหลังบ้านนะครับสวนเล็กๆพื้นที่มันมีจำกัดนะครับ แต่ว่าก็ พยายามที่จะปลูกผักไว้กินเองนะครับเพื่อลดรายจ่าย ซึ่งอันนี้ก็เป็นสะระแหน่ผมใส่ไว้ในกล่องโฟมนะครับ ตัดกิ่งมานะครับแล้วก็มาใส่ไว้ประมาณสิบห้าวันนะครับเริ่มออกรากนะครับแล้วก็แตกกิ่งแล้ว แล้วก็มีหอมนะครับมาเป็นหัวหอม อันนี้ผักชีครับ ผักชีนี้ก็ใส่ไว้ตั้งแต่เป็นเมล็ดนะครับก็เพาะ จนเริ่มโตขึ้นมานะครับ ก็เอาไว้กินได้นะครับ กินเอาไว้ใส่กงใส่แกง อันนี้ก็สะระแหน่เหมือนกันครับแต่ว่าผมเอามาใส่เป็น เหมือนเป็นตะกร้าขนมจีนนะครับก็เอามาดัดแปลงแล้วก็เอามาใส่ได้กับวัสดุเหลือใช้ อันนี้ก็ยังชำไปไม่นานนะครับเริ่มออกรากแล้วแต่ยังยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นหอมนะครับหอมแบ่งนะครับที่เพาะไว้นะครับ อายุได้สิบวันแล้วครับตอนนี้ ก็เริ่มมีแตกกิ่งออกมาแล้ว เดี๋ยวอีกสักสองสามวันนะครับผมว่าจะเอาลงในกล่องโฟมนะครับ มันจะได้โต อันนี้ก็เป็นผักนะครับที่มันงอกเองนะครับ ทั้งปลูกด้วยแล้วก็งอกเองด้วยนะครับเมล็ดที่ทิ้งๆไว้นะมันก็งอกอันนี้ต้นกะเพราครับ งอกขึ้นมาใบใหญ่เลย งอกเลยธรรมชาตินะอันนี้ไม่ได้ปลูกนะครับ มีต้นมะละกอ <coughs> อันนั้นผักแพ้วนะครับ ผักขะแยง ก็พื้นที่มันมีน้อยครับก็พยายามปลูกผัก ผสมผสานกันไปนะครับ อันนี้ผักปังครับผักปังตัวนี้ อันนี้ก็เก็บกินได้เรื่อยๆนะครับเก็บมันก็แตกยอดออกมาเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นผักกวางตุ้งกับคะน้าครับ ก็ ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรนะครับก็ปลูกแบบธรรมชาตินะครับใช้แค่ปุ๋ยคอก แล้วก็น้ำ น้ำหมัก จุลินทรีย์แดงนะครับ ใส่บัวแล้วก็รด ช่วยมันสังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้เป็นกะเพรานะครับผมผมโรยเม็ดไว้มันก็เริ่มงอกแล้ว ครับมันเริ่มงอกเป็นต้นเล็กๆแล้ว ก็ หานู่นหานี่มาปลูกนะครับทำให้พื้นที่มันไม่ว่างนะครับ มันก็พอได้ไว้เก็บกินนะครับแล้วก็ สำหรับผ่อนคลาย เวลาว่างจากงานนะครับ